สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องเหรียญ 1 บาทเล็ก สมัยรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งเริ่มมีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 ถึงปีพ.ศ. 2560 นะคะ เหรียญตั้งแต่พ.ศ. 2529 ถึงพ.ศ. 2549 จะเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะคะ คือพระเศียรพระพักตร์ในวัยหนุ่มนะคะ ส่วน ในปีพ.ศ. 2550 จนถึง 60 ก็จะเป็นพระเศียรใหญ่ หรือ พระเศียรในวัย มีพระชนมายุมากขึ้นนะคะ ประเด็นสำคัญที่เราจะคุยในคลิปนี้คือเหรียญ 1 บาทเล็กปีพ.ศ. 2536 และพ.ศ. 2546 มี 2 บล็อกค่ะ มี 2 บล็อกคือ ตามหนังสือ ที่ผู้ทรงคุณวุฒิได้บันทึกไว้ก็คือ แยกเป็นบล็อก 6 เล็กและ 6 ใหญ่ก็คือเลข 6 จากเลขท้ายของปี 36 และ 46 ตัวเลขจะต่างกัน บางท่าน ใช้คำว่าม้วนเล็กม้วนใหญ่ก็คือ จินตนาการนะคะ จากปลายหางนี้ก็จะมี ม้วนเล็กก็คือจะ ค่อนข้างที่จะเรียวแหลมนะคะ ส่วนม้วนใหญ่ก็จะกลม ประมาณเหมือนจะ เป็นครึ่งวงกลมในด้านบนนี้ แต่เมื่อมองภาพรวมแล้วนะคะ ตัวหนังสือหรือบล็อกอะค่ะ ก็คือจะแตกต่างตรงที่ บล็อกเล็กอะค่ะ ตัวหนังสือจะเหมือนคนที่เขียนหนังสือหวัดแกบรรจงจะเป็นตัวเล็กๆเรียวๆอย่างนี้นะคะ ส่วน บล็อกใหญ่อะค่ะ จะเป็นตัวหนังสือที่ หนา แล้วก็ หัวของตัวเลขกับตัวหนังสืออะค่ะ จะเป็นหัวกลมทึบ มากกว่า บล็อกเล็กซึ่งจะเพียงแต่ จะงอโค้งเข้าไปนิดเดียว ยอยักษ์มีช่องต่าง อันนี้จะกลมใหญ่แทบจะเป็นวงกลมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเล็ก มาดูเหรียญจริงๆกันนะคะ อันนี้6เล็ก จริงๆแล้วถ้า เป็นช่วงแรกที่มีคนบอกว่าต่างกัน ดูก็ไม่ทราบค่ะ ก็จะแบบเถียงเหมือนเดิมจะบอกเขาว่าไม่เห็นจะต่างกันตรงไหนก็เหมือนกัน แต่พอดูจริงๆก็จะเห็นความแตกต่างของ ตัวพิมพ์ตัวหนังสือ และตัวเลข ของบล็อกต่างกันค่ะ ในภายในปีเดียวกัน แล้วก็คือจะเข้าล็อกของการสะสมเลยว่า ในบรรดาเหรียญที่ ตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2529 ถึงพ.ศ. 2560 ของรัชกาลที่ 9 อะค่ะ นอกจากปีพ.ศ. 2529 ซึ่งมีช่อฟ้าเล็กและช่อฟ้าใหญ่แล้ว พ.ศ. 2536 และ 46 ก็คือจะมี บล็อก 6 เล็กและ 6 ใหญ่ด้วย อันนี้คือตัวหนา ก็คือตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วต้องใส่แว่นขยายนะ ถึงจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน สำหรับ นักสะสมที่บังเอิญว่าได้เหรียญนี้ผ่านมือมา จะบอกว่า ต้องเก็บสะสมเพื่อการซื้อขายไหม ไม่จำเป็นค่ะ แต่เก็บเพื่อเป็นการศึกษาหรือว่าเพื่อเป็นแนวทาง ได้ อันนี้ข้างล่างนี้คือปี 36 ข้างบนคือปี 46 นะคะ เก็บไว้ดูเป็น แนวการศึกษาว่า มี บล็อกเล็กและบล็อกใหญ่ตัวหนังสือหนาตัวเลข 6 หนา ในปีพ.ศ. 2536 และ 46 จริง แต่ไม่ได้มาเป็น แนวทางให้ใครมาปั่นราคาหรือว่าหลอกลวงว่าให้สะสมเพื่อจะได้มีเงิน เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรไม่จำเป็นนะคะ ด้วยความที่ว่า เวลาที่ผ่านมา 20 กว่าปีแล้ว ก็คือจะหายากหน่อย มันจะปนๆกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเลย จำนวนการผลิตในปีพ.ศ. 2536 3 ล้าน 300 ล้านค่ะ เช่นเดียวกับปีพ.ศ. 2546 คือ 2 ปีนี้จำนวนเหรียญบาทนี้ 300 กว่าล้าน ประมาณ 36 นี้ 34 ล้าน แล้วก็ 46 นี้ประมาณ 336 ล้าน ก็คือต้องมีโอกาสได้เจออาจจะไปอยู่ในการหยอดเหรียญหรือว่าอยู่ใน การเงินทอนที่หลงมาอะไรเงี้ย แล้ว ถ้านักสะสมชอบเก็บก็จะเก็บไว้เป็นแนวทางในการศึกษาในการดู บล็อกการผลิตและ เป็นตัวอย่างไม่ให้ใครมาหลอกได้ว่า ให้มาซื้อเพื่อเก็งกำไรอะไรหรือว่ามีบล็อกนู้นบล็อกนี้บล็อก error ไม่ค่ะ เป็นบล็อกที่ผลิตออกมา ในแบบของตัวหนังสือ 2 แบบภายในปีเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอให้ท่านได้รับทราบเรื่องเกี่ยวกับเหรียญ 1 บาทปีพ.ศ. 2536 และพ.ศ. 2546 รัชกาลที่ 9 ติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ